Beauty Magic.
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับผมอันภูนาถคุณพลินนะครับ กับรายการ Beauty Magic ของเราครับ ในซีซั่นที่ สาม ซึ่งเดินทางด้วยกันมายาวนานต่อเนื่องกันโดยตลอดเห็นการเปลี่ยนแปลงของทั้ง เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม นะครับสำหรับ สาม ผู้โชคดีที่ผ่านการคัดเลือกมาจนถึงรอบสุดท้าย และเดินหน้าพบกับการ Makeover โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจาก SLC มาอย่างต่อเนื่องโดยตลอด ครั้งนี้จะเป็นการ Makeover ครั้งสุดท้ายของพวกเขากันแล้ว โอ้ยตื่นเต้นแทนเหลือเกินนะครับ กับการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายของชีวิตเขาทั้งภายในและภายนอก และเป็นการตอกย้ำนะครับว่าเราสามารถเลือกที่จะสวยหล่อดูดีได้ แบบที่เราอยากจะเป็นกันจริง ๆ นะครับ Makeover is easy โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญวันนี้ครับ ลุ้นกันไปกับ Beauty Magic กับการ Makeover ครั้งสุดท้ายของพวกเขาทั้ง สาม คนว่าจะเป็นอย่างไรกันครับ
นี่ก็เป็นการ Makeover ครั้งที่ สิบ แล้วนะครับ เป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่จะได้มาทำหัตถการนะครับผมก็รู้สึกใจหายนิดนึงครับผมว่าจะหมดแล้วเหรออะไรเงี้ยตกใจนิดนึงครับผมเป็นเป็นครั้งสุดท้ายของการ Makeover สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้าง สุดท้ายแล้วขึ้นเลย
ครับผม
การ Makeover ครั้งสุดท้ายครั้งที่สิบของเรานี้นะคะสำหรับคนแรกนะคะทำนะคะ ตอนนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ทำรอคอยอยู่เหมือนกันก็คือการเก็บ รายละเอียดต่างๆของหน้าเขาในเรื่องของ volume ความมีมิติต่างๆ ซึ่งเราจะแต่งด้วยฟิลเลอร์ค่ะ ซึ่งน่าจะสิ่งที่ทำอยากจะทำอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเวลาคนเราเอ่อน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นน้อยลงอายุมากขึ้นเนี่ยค่ะ volume ของหน้าเนี่ยจะไม่สมดุล ซึ่งอาจจะต้องมีการปรับแต่งนิดนึงค่ะ ตรงนี้เห็นไหมคะเนี่ยตรงนี้เราจะเรียกหมอเห็นทันแต่แรกแล้วหมอจำได้ ว่าเธอมี Mongolian line ตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอแต่งนิดนึงก็คือตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวขอ lifting ขึ้นนิดนึงนะคะทำให้หน้าดูลิฟต์ขึ้น
วันนี้ต้องทำอะไร วันนี้เราได้ทำฟิลเลอร์ครับ ฉีดฟิลเลอร์ ก็เป็นอะไรที่ ตื่นเต้น เพราะว่าเราไม่เคย สัมผัสมาก่อน ไม่เคยรู้ รู้เรื่องอะไรเลยอะไรเงี้ยครับ เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ครับผม เอาจริงๆก็คือกลัวครับ กลัว กลัวมาก
ไม่เจ็บเนาะ
ครับ
เดี๋ยวตึงๆนะคะ ตึงๆนะ
ตอนเข้าไปในห้องก็ ก็ตื่นเต้นนะครับผม เพราะว่าหนึ่งก็เป็นครั้งแรกที่เราทำคุณหมอดาใช่ไหมครับ ก็เกร็งๆนิดนึงครับผม คือคุณหมอขั้นแรกเลยเขาก็จะฉีดยาชาให้ ซึ่งเราก็หลับตาแล้ว เราไม่อยากรับรู้อะไร แต่เราจินตนาการว่า เอ้ย ตอนนี้คุณหมอฉีดยาชาแล้วนะ เดี๋ยวมันจะชาสักพักนึง แต่ว่าตอนที่ช่วง ช่วง ช่วงฉีดยาชานี้เรา ไม่รู้สึกเลยว่า เฮ้ย คุณหมอฉีดแล้วนะ อะไรเงี้ย เพราะมือหมอเบามาก แล้วก็หลังจากนั้นพอ เขา เริ่มทำการฉีดฟิลเลอร์ แต่เราไม่รู้ เรานึกว่าเขาร้อยไหม เพราะว่ามันดังกึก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  เหมือนกับว่า เหมือนมีอะไรลอยเข้าไปในเนื้อเราอะไรเงี้ยครับ
เป็นไง เจ็บปะ นิดนึงนะ นิดนึง ดูเปรียบเทียบกับอีกข้างเห็นไหม ดูตึงขึ้นเลยนะคะ โอเค ขอยาชาเลยค่ะ
เจ็บไหมเหรอ มันก็มี มีบ้าง แต่มันก็ไม่ได้ถึงกับเจ็บที่แบบทนไม่ได้ มันก็ยังพอทนได้ครับผม
ชาร์ปแล้วนะหมอจะชาร์ปแล้วนะ
อ๋อ ที่คุณหมอหัวเราะคือเพราะว่าหน้าผมมีพังผืดเยอะ เพราะแล้วเข็มที่ปกติที่คนอื่นเขาทำเนี่ย มัน มัน มันใช้ไม่ได้ มันต้องใช้เบอร์ที่ใหญ่กว่าอะไรเงี้ย ผมก็ไม่รู้ว่าเข็มมันอะไร เพราะผมไม่เห็นนะครับ แต่เขาหมอบอกว่า เข็มปกติที่คุณทำให้คนอื่นฉีดให้คนอื่นเนี่ย ปกติใช้เข็มเบอร์เนี้ยก็ใช้ได้แล้ว แต่สำหรับผมหน้าผมมันใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยครับ เพราะว่าพังผืดมันเยอะครับผม ตอนแรกคือก่อนก่อนหน้านั้นคุณหมอจะถ่ายรูปเราใช่ไหมครับถ่ายเพื่อเอาจะเปรียบเทียบดูของแต่ละข้างก่อนข้างที่ทำกับข้างที่ยังไม่ทำใช่ไหมครับพอหลังจากที่คุณหมอเขาให้ดูเรารู้สึกว่า รอยที่มันมันเป็นเส้นนะครับตรงมาหน้าเราอะตรงใต้ใต้ตาครับมันหาย ตอนที่ข้างหนึ่งหายอีกข้างหนึ่งยังไม่หายคือเราเห็นได้ชัดเลยว่าเออมันหายนะแล้วมันยกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ก็ดูตอนนี้ดูดูอย่างอย่างที่คิดนะคะก็คือดูเขาจะดู น่าจะดูมิติมีมิติขึ้น ก็ถ้า หากเปรียบเทียบกับดูรูปแล้วเนี่ย คือเอ่อเส้นตรงหน้าของของน้องเขาดีขึ้นนะคะแล้วก็ อย่างอย่างที่คิดไว้อะค่ะคือหลุมแผลเป็นสิวเนี่ยจะดูจะดูน้อยลงเพราะว่าเวลา หน้าอิ่มขึ้นเนี่ยจะดูน้อยลง เส้นริ้วรอยร่องต่างๆก็จะดูดีขึ้น
ตอนทำเสร็จแล้วพอดูกระจกเราก็รู้สึกแบบ อืมหน้าเราอิ่มดี ดูคล้ายเหมือนกับคนอ้วนอะไรเงี้ยแต่ว่า คือพอมาดูร่องแก้มอะไรเงี้ยมันหายไปเลยอะไรเงี้ยครับปกติจะมีคนมีร่องแก้มนิดนึงอะไรเงี้ยอันนี้มันก็คือดูเหมือนหน้ามันอิ่มขึ้นอะไรเงี้ยครับ
เมื่อกี้เราดูจากรูปถ่ายนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเมื่อหน้าเขาอิ่มข้างบนแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ที่ยังอยากให้น้องเขาดูดูหน้ายาวอยู่นะคะก็อาจจะต้องเพิ่มมิติคางให้เขาอีกนิดนึง ค่ะ ทีนี้สำหรับคางผู้ชายเนี่ยค่ะเราก็จะหมอก็จะ สร้างให้เขาดูยาวขึ้นโดยที่ไม่ไม่ได้เป็นคางแหลมเหมือนผู้หญิง ไม่เจ็บนะคะไม่เจ็บนะคะ จะมีหล่อกว่านี้ไหมเนี่ย โอเคเรียบร้อยนะคะ
วิธีการดูแลรักษาของตัวเองในการฉีดฟิลเลอร์ก็คุณหมอบอกว่าให้ดื่มน้ำเยอะๆครับผม ก็ไม่มีอะไรมากแค่แค่ให้ดื่มน้ำเยอะๆเพราะว่ามันจะทำให้ฟิลเลอร์อยู่ได้นานครับผม ขอบคุณมากครับ
ค่ะโอเคค่ะ
สำหรับคุณหมอดาผมต้องขอบคุณคุณหมอดามากครับที่ ให้โอกาสคนธรรมดานะครับได้มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตครั้งหนึ่งนะครับผมเพราะว่า เป็นโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากครับผมเพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าเราจะได้ด้วยนะครับคุณหมอดาเป็นคนเลือกกับมือเลยก็รู้สึก ขอบคุณขอบคุณแบบขอบคุณมากๆแบบแบบจากใจเลยครับผม
สำหรับทำนะคะก็คือเนื่องจากว่าทำเนี่ยเป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับแผลเป็นสิวที่มีอยู่นานมากเป็นหลักสิบปีทำให้เออมันผิดแผนนิดนึงตรงจุดที่หน้าเนี่ยค่ะตรงแก้มเนี่ยหมอไม่สามารถใช้ใช้เข็ม หรือว่าใช้แคนูล่าหรือว่าเข็มที่ทื่ออะค่ะเพราะปกติเวลาหมอทำพวกฟิลเลอร์เนี่ยจะใช้เข็มทื่อเพื่อที่จะไม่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 เกิดการบอบช้ำของเนื้อเยื่อแต่ว่าคุณทำเนี่ยช่วงหน้าเนี่ยใช้ไม่ได้เลยนะคะก็ใช้ช่วงคางได้แต่ว่าผลก็ค่อนข้างโอเคค่ะเพราะว่า เอ่ออย่างที่บอกนะคะก็คือเอ่อหน้าเขายังเป็นเขาเป็นคนเดิมแต่ว่ามีเนื้อขึ้น ตึงมีมิติขึ้นยังหน้ายาวอยู่เหมือนเดิมนะคะไม่น่าไม่ดูหน้าอ้วน นะคะดูดูเด็กลงแล้วก็ใช้ฟิลเลอร์เยอะกว่าที่คิดก็คือต้องถึงสิบซีซีค่ะ
ก็ เป็นอะไรที่ มีค่ามากที่สำหรับผมมีค่าในในชีวิตผมอะครับผม
เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับกับการ Makeover ด้วยการฟิลเลอร์นะครับกับ เอส หนึ่ง นะครับกับคุณธรรมนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดู เอส สอง กับ เอส สาม คุณ บี กับคุณป่านกันบ้างสักครู่เดียวครับ
ขอแต่งนิดนึงสรุปขอแต่งโครงหน้าอีกนิดนึงนิดนึงอะค่ะอย่างที่บอกอะ
ร้อยข้างขวานะครับ พอไหวเนาะไม่เจ็บมากใช่ไหมครับ
ไม่ไม่เจ็บ หมอมือเบา
ครับ
Beauty Magic. Beauty Magic.
กลับมาติดตามกันในช่วงที่สองนะครับกับคุณป่านนะครับสาวน้อยที่สุดของเราครับเราเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบที่สวยงามพอดีพอดีไม่มากเกินไปนะฮะแบบที่เป็นธรรมชาติของผู้หญิงคนนี้มาหลายครั้งแล้วครับครั้งนี้อีกหนึ่งการ Makeover นะครับนั่นก็คือการฟิลเลอร์ตรงบริเวณคางของเธอ ให้ได้รูปแล้วก็ดูสวยแบบเป็นธรรมชาติที่สุดครับซึ่งคำว่าธรรมชาติที่สุดนี่แหละฮะเป็นเรื่องที่ยากจริงๆนะครับถ้าไม่ใช่ทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนี้น่าเป็นห่วงน่ากังวลเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นลองไปดูซิว่าหลังจากที่ทำฟิลเลอร์ครั้งนี้จะสวยขนาดไหนครับ
เดี๋ยวเชิญในห้องได้เลยนะคะ
ขออนุญาตค่ะ เชิญได้เลยค่ะ
Makeover ครั้งที่สิบครั้งสุดท้ายเป็นอะไรที่ นี่มันจะเสร็จแล้วหรออะไรเงี้ยเราแบบ คือตื่นเต้นทุกครั้งที่ทำการ Makeover ค่ะพอมาครั้งสุดท้ายก็รู้สึกตื่นเต้นที่สุดเลยเพราะว่า ครั้งสุดท้ายแล้วเราจะสวยเสร็จสวยสมบูรณ์แบบแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า เป็นไงบ้างคะ สุดท้ายแล้วนะ <laughs> โอเคค่ะ
สุดท้ายแล้วค่ะ
ตอนนี้ป่านรู้สึกยังไงกับนะโอเคตัวเองบ้าง
คือ หนูมีความสุขมาก
เออ่
ตั้งแต Makeover ครั้งแรกจนถึงวันนี้แบบ
อืม
คือมันเปลี่ยนไปมากอะค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ ดีใจมาก ขอบคุณคุณหมอมาก
อืม ค่ะ ค่ะสำหรับปาดแล้วสุดท้ายละตอนนี้เขาค่อนข้างจะโหเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะเรียบร้อยแล้วแต่ว่าขอนิดนึงวันนี้เห็นละว่ามีตรงเนี้ยตรงแถวแถวคางเนี่ยค่ะอาจจะแห้งๆจากการที่เวลาทำศัลยกรรมคางดึงคางลงมาเนี่ยอาจจะต้องมีการแต่งกรอบหน้าอีกนิดนึงเดี๋ยวตรงเนี้ยขอเข้าไปใช้ฟิลเลอร์ช่วยปรับแต่งอีกนิดนึงเนี่ยค่ะจะเป็นตัวอย่างให้กับหลายๆคนดูเลยว่าเออ ถ้าเรารู้สึกตรงนั้นขาดเกินนิดหน่อยเนี่ยเรามาปรับแต่งอะไรกันได้ค่ะก็สุดท้ายแล้วค่ะเดี๋ยวลองดูค่ะคนที่ทำผ่านการทำคางมาค่ะ แล้วก็พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยอันนี้เราทำกันมากี่เดือนนะเกินสามเดือนใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะมีเรียกว่าพังผืดมารัดตรงนี้นะคะทำให้เกิดตรงนี้บุ๋มแล้วในในความรู้สึกของหมอเนี่ยหมอจะเป็นคนที่ชอบเอ่อเชิง ธรรมชาติที่ให้คนไข้ดูสวยแล้วก็ดูเนียน ดูดูเหมือนไม่ทำศัลยกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยหมออยากจะแต่งให้เขาดู ดูเหมือนกับเกิดมาเขาหน้าเขาอย่างนี้เลย <laughs> ก็เลยเดี๋ยวขอขอแต่งนิดนึงสรุปขอแต่งโครงหน้าอีกนิดนึงนิดนึงอะค่ะอย่างที่บอกอะนิดๆอาจจะลบมุมตรงนี้นิดนึงให้หน้าเล็กกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ
วันนี้ Makeover ครั้งที่สิบ คือคุณหมอดาก็คือจะฟิลเลอร์ค่ะ ฟิลเลอร์เติมให้แต่งให้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็โบท็อกกราม ให้หน้าเรียวค่ะ
โอเค
ตอนที่รู้ว่าจะได้ทำนะคะ คือโอเคคือแต่งให้มันดูเรียวขึ้น แล้วก็โบท็อกกราม คือเราอยากหน้าเรียวอยู่แล้ว ผู้หญิงทุกคนฝันอยู่แล้วว่าจะอยากหน้าเรียว แล้วก็คือมองหน้าตรงก็สวย มองด้านข้างก็สวยอะไรเงี้ย ก็ดีใจค่ะ
เอ่อตรงนี้เขาจะบุ๋มไปนะคะ บุ๋มไปแล้วก็ตรงนี้ซึ่งเดี๋ยวเราจะแต่งให้ขอบหน้าเนี่ยชัดแล้วก็สวยมาก ดีขึ้น ปากเลยนะคะ
ฉีดยาชาให้ไม่ให้ไม่เจ็บอะค่ะ แล้วก็ ฉีดเติมฟิลเลอร์ค่ะ ตรงร่องที่มันไม่เสมอกันนะคะ เพราะว่าคนทำคางจะ มีการรัดตัวของของของช่วงคางแล้วมันจะทำให้เป็นรอยอะค่ะ ให้เป็นไม่เป็นธรรมชาติ คุณหมอดาเขาเน้นธรรมชาติอยู่แล้วก็เลยเติมให้นิดนึง แล้วก็โบท็อกกรามค่ะ
อีกนิดเดียว
หลับตาคิดว่าคือถ้าตื่นมาถ้าลืมตาขึ้นมาก็คือสวยค่ะ
จะสังเกตว่าเนี่ยค่ะ คือ หมอแก้ตรงจุดที่เขาหวำไป เพื่อที่จะให้มิติเขาดีขึ้นเนี่ย แล้วก็ยังไม่ได้ปรับรูปหน้าเลยเลย แต่ว่าหน้าดูเขาดูเรียวขึ้นมาอีกอะค่ะ
ตื่นมาสวยพี่สวยเลยค่ะ
ดูแล้ว ตอนนี้จะดูสมดุลกันขึ้นแล้วอะค่ะ ดูเหมือนไม่มีรอยต่อของของซิลิโคนกับกับหน้าของเรา
คุณหมอก็ให้ดูกระจกว่าเออเนี่ยเป็นอย่างนี้นะตอนแรกเป็นยังไงแล้วก็ คุณหมอเขาก็ถ่ายรูปไว้ด้วย before แล้วก็ after ค่ะคือมันเห็นต่างทันที คือมัน แค่ไม่กี่นาทีแล้วก็สวยแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งแต่วันแรกที่เขาเลือกป่านเข้ามาคือ คือเราแบบคือป่านดีใจมากแล้วไม่รู้ว่าจะพูดยังไงคือคุณหมอเป็นคนน่ะ ให้ ให้ชีวิตใหม่อะไรเงี้ยคือ เราเป็นจากเราที่เป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองคืออยากทำอะไรหรือว่าอยากได้อะไรบอกคุณหมอคุณหมอก็จะแบบว่าโอเคได้อะไรเงี้ยคือคุณหมอไม่เคยแบบไม่ได้แล้ว คือ คือทุกครั้งที่เจอคุณหมอก็จะสวย สวยขึ้นทุกครั้งอย่างเงี้ยค่ะคือ เหมือนแบบนางฟ้ามาโปรดอะไรเงี้ยคือถ้าไม่คุณหมอไม่เลือกมาวันนั้นป่านก็คงไม่ได้แบบ makeover มาจนถึงทุกวันนี้อะค่ะ ฝากบอกคุณหมอว่าคุณหมอเป็นแบบ ผู้มีพระคุณกับชีวิตชีวิตป่านจริงๆอะค่ะคือแบบรักคุณหมอมากแล้วก็จะ จะดูแลตัวเองต่อจากนี้ไปให้แบบดีอะค่ะเพราะว่าการศัลยกรรมมันก็คือเป็นแค่แบบจุดที่ทำให้เราเปลี่ยนไปแต่ต่อจากนี้อะเราก็ต้องดูแลตัวเองอะค่ะก็จะไม่ทำให้คุณหมอผิดหวังค่ะ
หลังจากที่เราเห็นคุณ B นะครับ เอส สาม นี่ Makeover กันมาเยอะแยะมากมายอย่างต่อเนื่องกันแล้วนะครับ ครั้งนี้ครับคุณหมอดานะครับแล้วก็ทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญของ SLC ครับ ลงความเห็นกันว่าน่าจะโบท็อกซ์เพิ่มอีกสักนิดนึงครับ แต่ว่าจะโบท็อกซ์ตรงจุดไหนบ้างไปดูกันครับ
ครับวันนี้ก็จะทำโบท็อกซ์นะครับของคุณบี ทำโบท็อกซ์ปรับรูปหน้านะครับแล้วก็ลดริ้วรอยบริเวณใบหน้าช่วงบนบริเวณช่วงขมวดคิ้วหน้าผากแล้วก็หางตาแล้วก็ฉีด lifting เพื่อกระชับผิวหน้าครับ
วันนี้ก็เป็นการ Makeover ครั้งที่สิบนะคะ ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเนี่ย ไม่อยากไม่อยากให้ถึงครั้งนี้เลยค่ะ วันนี้จะได้โบท็อกซ์อะค่ะ ความรู้สึก ใจหายซึ่งซึ่งปกติถ้าถ้ามาถ่ายทำเนี่ยจะดีใจแบบ อยากมาอยากมาอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่า ครั้งนี้มันมีความรู้สึกไม่อยากมาเลยเพราะถ้ามาแล้วคือมันก็จบ มันก็มันก็จบแล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่แบบยังไงมันก็มันก็ต้อง <laughs> มันก็ต้องมาค่ะแล้วพอคุณหมอบอกว่าได้โบท็อกก็ดีใจอีกค่ะเพราะว่ามันจะช่วยให้หน้าเราเนี่ยเรียวเรียวเล็กค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเชิญนั่งบนเตียงเลยครับ
ก็สำหรับ บี นะคะ เทปสุดท้ายแล้วที่สิบแล้วนะคะ บีฉีดฟิลเลอร์ปรับแต่งเพิ่ม volume เรียบร้อยแล้วตอนนี้เรียกว่าหน้าตึงแล้วค่ะแต่ว่าเวลายิ้มยังมีริ้วรอยในเรื่องของการแสดงสีหน้านิดนึงอาจจะต้องปรับแต่งเหมือนกันแต่ว่าเราจะไม่ใช้ฟิลเลอร์แล้วนะคะเราก็จะใช้โบท็อกซ์สุดท้ายในในเรื่องการเก็บริ้วรอยของ บี ก็เพราะว่าเขาอายุเกือบสี่สิบแล้วนะคะอาจจะมีการใช้กล้ามเนื้อเยอะนิดหน่อยแล้วก็ลดการทำงานของกล้ามเนื้อนิดนึงค่ะ
ปรับรูปหน้าลดกล้ามเนื้อตรงนี้ นะครับให้หน้าดูเรียวขึ้นพอกล้ามเนื้อตรงนี้เล็กลงไปหน้าก็จะดูเรียวขึ้นนะครับต่อมานะครับเราก็จะฉีดตรงบริเวณริ้วรอย ช่วงหน้าช่วงบนก็ประกอบไปด้วยนะลองยิ้มเต็มที่นะครับ อ่าก็จะเป็นริ้วรอยตรงหางตา ไหนขมวดคิ้วนะครับขมวดคิ้วเต็มที่เลย อ่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นการฉีดลดริ้วรอยตรงขมวดคิ้วไหนเลิกหน้าผากเต็มที่นะครับ
มันมีหลายจุดที่มันบกพร่องอะค่ะคุณหมอแบงก์ก็ค่อยๆดูค่อยๆดูไล่ไปทีละจุดหน้าผาก หว่างคิ้ว หางตานะคะแล้วก็ได้ตัวลิฟ lifting ด้วยค่ะเป็นโบท็อก lifting ที่ที่แบบจะกระชับกระชับผิวอะค่ะ
เอ่อ lifting คือการฉีดโบท็อกซ์เข้าไปในชั้นผิวหนังนะครับเพื่อให้ผิวหน้าเนี่ยมันกระดูกระชับขึ้น ตรงแถวนี้ที่ถูกฉีดไปนะครับผิวจะเกิดการหดรัดตัวทำให้ใบหน้าดูยกขึ้น
คุณหมอแบงก์ก็จะอธิบายขั้นตอนนะคะว่า จะฉีดจุดนี้แล้วนะจุดนี้เป็นจุดที่เจ็บสุดจุดนี้จะเป็นจุดที่ เบาๆซึ่งจุดที่เจ็บสุดน่ะฉีดก่อนนะคะแต่พี่ไม่เจ็บ คุณหมอแบงค์บอกว่างั้นจุดอื่นก็สบายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไล่ไปทีละจุดคุณหมอแบงค์ก็อธิบายว่าอันนู้นอันนี้อันนั้นเนี่ยพี่ก็นอนฟังไปเรื่อยค่ะ
ร้อยข้างขวานะครับ พอไหวเนาะไม่เจ็บมากใช่ไหมครับ
ไม่ไม่เจ็บคุณหมอมือเบาค่ะ
การฉีดตรงนี้ก็จะเป็นการฉีดเข้าใต้ผิวหนังนะครับ ผิวจะ ตึงกระชับขึ้น ผิวแถวนี้มันจะหดรัดตัวนะครับ ทำให้หน้าดูยกขึ้นนะครับ น่าจะได้รูปมากขึ้น เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวหมอจะฉีดโบท็อกซ์ตรงนี้นะครับ เข้าชั้นกล้ามเนื้อตรงบริเวณขากรรไกรนะครับ
ดีใจอะค่ะที่แบบ ได้ได้หลายจุดเลยวันนี้โบท็อกซ์อะค่ะแก้ไขปัญหาหลายๆหลายๆจุดในใบหน้า
โอเค นี่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะเป็นการฉีดหางตานะครับ แต่ลองยิ้มเต็มที่นิดนึงนะครับ หางตาก่อน แล้วเดี๋ยวหมอฉีดขมวดคิ้ว แล้วเดี๋ยวฉีดหน้าผากสุดท้ายนะครับ
พอทำเสร็จก็คุณหมอแบงก์ก็เอากระจกมามาให้ดูนะคะว่า อันนี้มันไม่ใช่ทำหน้าให้เหมือนกับว่าตึงไปเลยนะคะมันอาจจะแบบ ยังมีเหลืออยู่บ้างเล็กน้อยอะค่ะแต่ว่ามันจะมีผลคือแบบ ภายภาคหน้าที่ว่าคนไม่ที่ไม่ได้ฉีดเลยจะมีร่องลึกกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะคุณหมอแบงก์ก็อธิบายแต่นาทีนั้นพี่ก็ไม่ค่อยได้ฟังค่ะเพราะพี่กำลังสำรวจหน้าพี่อยู่อย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ หลังทำก็ไม่มีข้อห้ามอะไรมากมายนะครับแค่อย่าเพิ่งนวดหน้าหรือทำเลเซอร์อะไรที่เป็นการรบกวนการทำงานของยาประมาณสักหนึ่งอาทิตย์
ค่ะ แล้วอย่างเคี้ยวของแข็งๆก็ยังไม่ไม่ไม่ควร
เคี้ยวได้หมดครับ ไม่มีข้อห้ามอะไรเป็นพิเศษ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าอาจจะรู้สึกเมื่อย เนื่องจากเป็นเพราะยาที่ฉีดเข้าไปเนี่ยมันเข้ากล้ามเนื้อโดยตรง กล้ามเนื้อมันอาจจะเมื่อยเหมือนเวลาเราฉีดยา แล้วก็ยกแขนไม่ค่อยขึ้น
อ๋อค่ะค่ะ
อ่าประมาณนั้นครับ
คุณหมอแบงค์เนี่ยจะเป็นคุณหมอที่แบบ สุขุมใจเย็นเรียบร้อยค่ะแล้วก็คือเวลาคุณหมอคุยอะไรก็คือเราจะสบายใจเพราะคุณหมอท่านเป็นแบบเป็นคนเป็นผู้ชายเนี่ยออกแนวอบอุ่นเรียบร้อย แล้วคุณหมอจะคอยถามเราว่าเจ็บไหมเจ็บไหมซึ่งจริงๆอ่ะเราไม่ไม่เจ็บเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เกรงใจคุณหมอเหมือนกันนะคะเพราะว่าคุณหมอจะกลัวกลัวว่าคนไข้จะเจ็บ ขอบคุณคุณหมอที่แบบ ดูแลอย่างดีอะค่ะ สำหรับความรู้สึกที่มีให้คุณหมอทานะคะ บอกบอกตรงๆเลยแบบ ที่ที่สุดแล้วแบบ เพราะว่าอืมมันเหมือนเป็นแบบ เหมือนเป็นแบบเป็นโชคเป็นเป็นอะไรที่คุณหมอดามอบให้ เป็นชีวิตใหม่เลยพี่ไม่รู้จะพูดคำไหนแบบ สำหรับคุณหมอดามัน มันมากกว่ามากมากมากกว่า ความแบบ มากกว่าความรักแล้วตอนนี้มันเหมือนกับแบบ เราเคารพ เราก็เราแบบ แบบคนคนนี้เราไม่มีทางลืมอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เห็นกับการ Makeover นะครับ ครบเบ็ดเสร็จจบสิ้นทั้งหมดสำหรับซีซั่นนี้แล้วนะครับ กับทั้ง สาม คนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณธรรม คุณป่าน และคุณบีนะครับ กับการเปลี่ยนแปลงทั้งภายนอกและภายในแบบ Reality กับรายการของเราเลย Beauty Magic นะครับ สัปดาห์หน้านะครับ กลับมาติดตามกับการเฉลิมฉลองความฝันที่กลายเป็นจริงของคนทั้ง สาม คนนะครับ กับ Beauty Magic ซีซั่นที่ สาม ของเราก่อนที่จะ เสร็จสิ้นเขาเรียกว่า season finale นะฮะ วันนี้ครับหมดเวลาแล้วนะครับ แล้วเราเจอกันนะครับ ทางช่อง True สิบ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่า ห้าโมงครึ่งนะครับอันจะกลับมาพร้อมกับทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจาก เอส แอล ซี และ Beauty Magic วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ สวัสดีครับ
Beauty Magic.